ชุมชนป่าม่วงมีวิถีชีวิตใกล้ชุมชนเมืองที่เป็นแหล่งการค้า มีเงินหมุนเวียนเข้าออกภายในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันชุมชนป่าม่วงได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ชุมชนป่าม่วง โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันของคนในชุมชน คือเป็นการออมไว้ใช้จ่ายในคราวเดียวกัน และเป็นเจ้าของกลุ่มออมทรัพย์ร่วมกันของคนในชุมชน
ประวัติของชุมชนก็คือ ของกลุ่มออมทรัพย์เนาะ ก็มีวัตถุประสงค์ร่วมกันโดยการที่ วัตถุประสงค์เพื่อสงวนส่วนแห่งรายได้ของแต่ละคน มารวมกลุ่มกัน เพื่อหนึ่งวัตถุประสงค์เพื่อความสามัคคี เพื่อการมีส่วนร่วมของแต่ละคนในชุมชน ให้ก่อเกิดผลประโยชน์ ร่วมกันมีดอกมีผลมีการ คือมีความริเริ่มขึ้นมาว่าเราควรจะมีกลุ่มรวมกัน มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสงวนส่วนแห่งรายได้ คนละ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทไม่เกินร้อยบาทที่แรกต่อมาไม่เกินห้าร้อย ไม่ให้เกินห้าร้อย ก็รวมกลุ่มกันก็มีวัตถุประสงค์เหมือนการออมทั่วๆไปเลย เหมือนการออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์เหมือนสหกรณ์ออมทรัพย์เหมือนอะไรแต่ว่าเราไม่ได้จดทะเบียน คือเราเป็นกลุ่มชุมชนขึ้นมา มีมีวัตถุประสงค์ร่วมกันว่าเออเรามารวมกลุ่มกันไหมใครเดือดร้อนก็มากู้ เราก็รายได้แบ่งประโยชน์ต่อกัน คนที่ทำก็ไม่ต้องมีรายได้อะไร คือเราช่วยกันโดยเป็นจิตอาสาขึ้นมา อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่แรกนะ เออมีมากก็ฝากมากไม่ได้เกินนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ไปแสวงหากำไร กลุ่มนี้เราไม่ได้แสวงหากำไรแต่เราต้องทำกำไรเพื่ออะไรเพื่อคนฝาก ถูกไหมคะ อันนี้คือคือคือเราริเริ่มขึ้นมา เป็นอย่างนั้นคือชุมชนป่าม่วงมันเป็นชุมชนอยู่ติดตลาดสดถูกไหมคะ คือถ้าเรามีเงินเราไม่ไป ไปเป็นหนี้สิน ไอ้นายทุน มันก็เรามาเป็นหนี้สินของกลุ่มมันดีที่สุดแล้วก็เลยตั้งกันขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นั่นแหละวันที่สามสิบเอ็ดธันวา สี่หนึ่ง เป็นต้นม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ปัจจุบันเรามีทุนเรือนหุ้นอยู่สามล้านกว่าบาท นะคะ คือเขาทำให้ก่อเกิดทุกปีทุกปี คือคนที่มาทำเนี่ยเราก็ไม่มีรายได้อะไรเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องเป็นจิตอาสาที่จะต้องมาทำ คือณตรงนี้คือคือจุดประสงค์ในการตั้งกลุ่มขึ้นมา คือสงวนส่วนแห่งรายได้ ไว้รวมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ทุกคนมีส่วนร่วมเพื่อความสามัคคีในชุมชน เพราะว่าประธานชุมชน มันก็อาศัยตรงนี้ คณะกรรมการชุมชนก็อาศัยตรงนี้มีส่วนร่วม คือการประชุมแต่ละครั้งนี่ เราก็มีส่วนร่วมจากตรงนี้ เราก็ได้ ได้ทางไม่ได้ทางตรงเราก็ได้ทางอ้อม มันได้ทั้งสองทางสรุปแล้ว การตั้งกลุ่มการรวมกลุ่มกัน นะคะ ผลการดำเนินงานเขาเรียกผลการดำเนินการ การบริหารจัดการ การทำธุรกรรมกับกลุ่ม เออเป็นยังไงบ้างบุคคล กลุ่มที่ทำธุรกรรมกับเรามีอะไรบ้าง มีใครบ้าง มีกลุ่มไหน เออมันมันมันมาลักษณะนั้น ของกลุ่มคือมันมันไม่ได้จดทะเบียน ถ้าจดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมายจะต้องมีข้อบังคับ ข้อบังคับข้อนี้จะต้องเสียเงิน ถ้าถ้ามันต้องมีจำกัดถูกไหมคะ มีนายทะเบียนเข้ามาครอบคลุม แต่นี่เราไม่มีนายทะเบียนหรอก เราเป็นกลุ่มออมทรัพย์เฉยๆ เราเป็นกลุ่ม ถ้าเราเขียนว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ หรือว่ากลุ่มออมทรัพย์จำกัด ถ้าไม่เขียนจำกัดลงเสียละห้าร้อย เพราะว่ากลุ่มตรงนี้จะต้องมีจำกัดตรงนี้ นะคะ อันนี้คือคือชี้แจงให้พวกหนูเข้าใจได้ได้ได้รู้ไปอีกแนวทางหนึ่ง คือว่านอกจากตำราเรียนในห้องเรียนแล้วเราก็มารู้พื้นฐานของออมทรัพย์ การออมทรัพย์เนี่ยมันมันเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสามัคคีนะ ไม่ใช่สร้างความแตกแยก แต่บางคนบอกว่ามาเป็นหนี้ มันเป็นหนี้อยู่ล่ำไป ใช่ ถ้าเผื่อการก่อเกิดหนี้ การก่อเกิดรายได้ มันก็จะมาจากผลของการดำเนินงาน คนอยากไม่มีเงินก็มากู้ ถูกไหมคะ กู้แล้วไปลงทุนก็ต้องชำระ มันลักษณะเดียวกันกับกองทุน กองทุนก็เหมือนกัน ยายนี่เป็นคนตรวจบัญชีให้ พัฒนาชุมชนอำเภอเมือง เป็นผู้ตรวจบัญชีแต่งตั้งมาจากนายทะเบียน แต่งตั้งมาจาก ผู้อำนวยการนายไอ้นั่นขิบทอง แต่งตั้งมา เพราะว่าเป็นผู้ตรวจบัญชีให้อำเภอเมืองมีอยู่สามสี่คน ตรวจบัญชีได้แล้วรับรองงบให้เขานะคะ เพราะว่าเราก็ต้องถือว่ากลุ่มเนี่ยเป็นเป็นการสร้างคนเหมือนกันนะคะ สร้างนิสัยคนสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างดีนะคะ ถ้าไปเรียนการบริหารจัดการนี่ต้องก็รู้ละว่าณตรงนี้สร้างความสามัคคีร่วมกันแหละได้ความสามัคคีนี่เยอะเลย พอสิ้นปีคอยกันมาคอยอะไรคอยเงินปันผลถูกไหมคะต้องได้ละเงินปันผล ต้องได้ละเงินเฉลี่ยคืน แต่ว่าประชาชนชาวบ้านเรานี่ไม่เข้าใจเห็นได้กู้ปีไหนต้นต้นนี่ดอกเบี้ยมันจะเสียเยอะถูกไหมคะ มันก็ดอกเบี้ยมันจะลดลงตามตามอัตราส่วนเงินต้นคงเหลือถูกไหมคะเงินต้นคงเหลือมันจะลดลงไป ดอกเบี้ยมันก็น้อยเขาบอกปีนี้ทำไมได้น้อยกว่าทุกปี ได้น้อยสิเพราะว่าเราเฉลี่ยคืนเพราะว่าคุณเสียดอกน้อยก็ได้น้อย แต่เงินปันผลนี่มันจะออกมาจากเงินฝากถูกไหมคะ เงินเฉลี่ยคืนมาออกมาจากดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่คุณเสียให้กับกลุ่ม ดอกเบี้ยคุณเสียให้กับสหกรณ์คุณก็ได้เงินเฉลี่ยคืนตามส่วนทำธุรกิจกับกลุ่ม แต่เงินปันผลนี่เราก็ให้เฉลี่ยตามเดือนเหมือนกัน ตามระยะเวลาแห่งการฝากเหมือนกัน มีเงินหมุนเวียนเข้าออก มันก็เหมือนทุนดำเนินการใช่ไหมทุนดำเนินการเงินหมุนเวียนก็หนึ่งมาจากเราเก็บรายได้ประจำเดือนถูกไหมคะแรกที่สุดเราต้องมีทุน ทุนคือจากการที่สมาชิกเขาสะสมทุกเดือน อันนี้ก็มาเป็นทุนสองเงินที่ชำระหนี้มา มันก็เป็นทุนหมุนเวียนถูกไหมคะเดือนหนึ่งก็ประมาณสามสองสองสองแสนสองแสนชำระคืนแต่ละเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองแสนหรือสามแสนนะคะไอ้ที่ชำระคืนนะคะ แล้วลูกหนี้อยู่ที่สมาชิกปัจจุบันณสิ้นปีนี้สามล้านหกนะคะสามล้านหกแสนแต่มีทุนของสมาชิกอยู่เพียงสามล้านเศษๆที่ได้มาหนึ่งเงินสำรองเราต้องตั้งสำรองไว้แล้วนะคะ มีเงินสำรองเงินทุนสะสมอื่นๆนี่คือทุนดำเนินการคือทุนหมุนเวียนละใช่ไหมฮะเราไม่ได้ใช้จ่ายหนึ่งเงินสำรองสองเงินทุนสะสมที่เราสะสมเป็นทุนสาธารณประโยชน์ทุนการศึกษาบุตรการพัฒนาอาชีพทุนอะไรอื่นๆเงินทุกอย่างที่มันเราสะสมไว้คือเป็นทุนเป็นทุนหมุนเวียนให้เราใช้จ่ายแต่เราจะใช้จ่ายไปแต่ละหมวดละหมวดละหมวดนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นแต่เงินจริงๆปัจจุบันนี้ประมาณสี่ล้านแหละสี่ล้านแหละเป็นทุนของของกลุ่มอยู่นะคะแต่ทุนของสมาชิกที่ฝากไว้ในสามล้านเศษแต่ทุนของกลุ่มจริงๆที่มาสมทบกันสี่ล้านนะคะคือเราพิสูจน์ยอดทุกเดือนนะทุกเดือนให้รู้กรรมการบางท่านก็อย่างว่านั่นแหละเนาะก็มาจากพื้นฐานไม่เหมือนกันนะคะมาจากพื้นฐานไม่เหมือนกันตอนนี้เรารู้เราก็ชี้แจงให้ฟังตรงๆตรงไปตรงมาเงินทุนหมุนเวียนมันก็มาจากตรงนี้แหละเงินกลุ่มสมาชิกฝากแต่ ละเดือน เราก็ถือว่าเป็นทุนหมุนเวียนถูกไหมคะเงินเข้าแต่ละเดือนมันก็ถือว่าเป็นทุนหมุนเวียนเงินชำระคืนดอกเบี้ยที่เราเก็บก็เป็นทุนหมุนเวียนทีนี้เมื่อสรุปสิ้นปี เรามีอะไรบ้าง ทุนก็มาจากตรงนี้ อ่าทั้งหมดทั้งเงินออมเงินดอกเบี้ยเงินก่อนที่จะจัดสรรเรามีละสี่ล้านห้าล้านเราจัดสรรให้เบาวิวเหมือนกระเป๋าเรา เราออกไปถูกไหมคะเรามาให้ปันผลมาให้เฉลี่ยคืนสมาชิกอย่างปีนี้เราได้กำไรหกแสนเศษเศษเราก็มาปันผลซะสองสองแสนกว่ามาเฉลี่ยคืนให้สมาชิกเกือบแสนละ มันก็ค่อยๆได้ไปแต่ในทุนส่วนหนึ่งก็ยังมีเงินสำรองถูกไหมคะเงินสำรองเงินสะสมทุนมีอยู่เงินสำรองนี่มีอยู่สามแสนกว่าบาทคือเราจะสะสมไว้สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปเราสำรองจากกำไรทุกปีตั้งแต่เริ่มตั้งมาเราก็มีทุนแล้วทีนี้เงินสะสมสะสมเงินทุนสาธารณประโยชน์เราไม่ได้ใช้อะไรเงินพวกนี้เราถือว่าเงินสะสมสะสมเพื่อ ใช้จ่ายในอนาคตมันเป็นทุนถือว่าเป็นทุนใช้ทุนเงินสมาชิกกู้ไปสามล้านหกสมาทุนของสมาชิกมีเพียงสามล้านและหกแสนมาจากไหนก็มาจากทุนพวกนี้อันนี้คือทุนหมุนเวียนประมาณสี่ล้าน มันก็ไม่มากสมาชิกเราร้อยกว่าคน นี่เพิ่งมามาเพิ่มขึ้นเป็นร้อยหกสิบก็จะไม่เอาเอาแค่ร้อยห้าสิบเพราะยายก็เหนื่อยแล้วอายุมากแล้วเนาะ คนที่จะมาหนึ่งเป็นส่วนเป็นเป็นคนในชุมชน สองเขียนใบสมัคร สามต้องรู้วัตถุประสงค์ด้วย การออมการฝากต้องฝากเงินไว้ต้องเสียค่าธรรมเนียมแรกเข้าต้องเสียค่าเงินออมฝากทุกเดือน คุณต้องต้องเข้าใจและรู้บทบาทในในในกลุ่มตรงนี้ด้วยเมื่อมาสมัคร เป็นสมาชิกของกลุ่มเป็นหลัก เป็นสมาชิกของชุมชน คืออันนี้ยี่สิบปีละเป็นหลัก นะคะ หรือว่าถ้าจดทะเบียนสมรสก็ถือว่าถูกต้อง ใช้ได้ไม่ถึงยี่สิบมันก็เข้าได้ถูกไหมคะ ไม่ได้ทำอะไรมากมายแต่ต้องมีความสัจจะต่อกันมีความจริงใจต่อกันทำธุรกรรมร่วมกันออกดอกออกผลไปเราก็ได้ผลตอบแทนของเราคนเพิ่มมากๆมันก็เป็นเกือบหมื่นปีนี้ จะได้อย่างนั้นทุกคน แต่ว่าการฝากค่าหุ้นอย่างน้อยห้าสิบบาทไม่ให้เกินห้าร้อยต่อเดือนคุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าคุณจะมาฝากมาซื้อหุ้นไม่ได้ นะคะ เราไม่ให้ซื้อหุ้นเพราะว่าเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อคนในชุมชนเพื่อให้สมาชิกมีส่วนร่วม คนกู้ไปเราก็รู้แต่ละคนถ้ามีหุ้นเราก็ให้กู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าหุ้นนะคะ ถ้ากู้เกินนั้นเราไม่ไม่จำกัดให้แต่ว่าเราต้องมีคนค้ำประกันอย่างน้อยสองคน แสนสองแสนบางคนกู้สร้างบ้านทีหลังสี่แสนห้าแสนเราให้ เขาก็ชำระคืนนะเขามีกำลังส่งอันนี้เราต้องดูด้วยกำลังส่งของแต่ละคนแต่ฝากนี่บางอย่างว่าเนาะชาวบ้านเราคือเราเรากำหนดเลยไม่ได้ว่าคุณจะต้องฝากทุกเดือนทุกเดือนบาง เราก็ดูวันนั้นแต่มาฝาก แล้วแต่เขาข้ามเดือนเราก็ไม่ว่า แต่การคิดเงินปันผลนั้นเป็นอีกเรทหนึ่งว่าเราคิดเราก็คิดให้ทุกเดือน แต่เดือนนี้ท่านฝากเดือนนี้ท่านไม่ได้ฝากเดือนนี้การคิดเราก็มาคิดเดือนนี้เดือนเก่าให้ถูกไหมคะเราก็คิดสิบสองเดือนเหมือนกัน การคิดเงินปันผล เราย้อนไปดูจากชาวบ้านเขามาฝากเดือนไหนเขาไม่ได้กำหนดหรอกว่า คุณจะต้องฝาก อย่าให้เกินวันที่เจ็ดของเดือนนะ ถ้าเดือนไหนคุณไม่ได้ฝาก คุณฝากเกินนั้น คุณไม่ได้เงินปันผลเราพูดไม่ได้ชาวบ้านเขาหาได้เขาก็ฝากถูกไหมคะ เราต้องมาคิดเอา วันที่หนึ่งวันเดือนธันวาของปีที่แล้ว คือเดือนที่หนึ่ง มกราเดือนที่สองมาถึงสิ้นพฤศจิกาปีนี้ เราคิดให้เต็มสิบสองเดือนละเออเราคำนวณปันผลให้เลย เราต้องคิดอย่างนั้น ถ้าเรามาคิดโอ้ยเดือนธันวาปีนั้นเราจะมาคิดให้เดือนธันวามันไม่ใช่ เราต้องมาคิดให้มันเต็มสิบสองเดือนสามสิบวันสามสิบวันวัน อันนั้นคือหลักการคิด อันนี้นอกเหนือจากประเด็นที่หนูถาม อันนี้คือความรู้นอกตัว หนูอาจจะรู้มากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้คือเราเราอยากให้ให้รู้พื้นฐานของของกลุ่ม
การออมของคนในชุมชนขนาดเล็กๆนี้ สามารถสร้างชีวิต สร้างเศรษฐกิจ สร้างรายได้ที่ดีให้แก่ชุมชนแห่งนี้ มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชุมชนอื่นๆ ทั้งในด้านการบริหาร การเสียสละ การซื่อสัตย์เพื่อชุมชน และที่สำคัญที่สุด คือทุกคนในชุมชนมีความปรองดองสามัคคี ทั้งนี้คนในชุมชนยังให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จึงเป็นที่มาของสโลแกนกลุ่มออมทรัพย์ชุมชนป่าม่วงว่า ออมเพื่อพ่อแบบพอเพียง